มันฮู้ว่าเหนียวบ่เหนียวว่าสิอ้ายบ่สิบ่มันนี่
แม่น
อ๋อถ้ามันเหนียวแล้วเราทาแล้วมัน
ถ้าเราบ่ใส่เทนเนอร์แล้วมันสิเหนียว
ไปอยู่แต่มันบางจ้ะ
งามแท้นี่บ่
ทาทามันแป้นหนึ่งซะเนาะ
เอาพอใหญ่มาดูอันหนึ่งอ่ะ
กราบสำบายดีสำบายดีบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวถาบ้านเฮาอีกแล้วมาพบมาพ้อกับบ่าวถากันแต่เช้าๆแหน่หน่อยหนึ่งเวลาประมาณแปดโมงครึ่งกลับมาฮอดจอดถึงบ้านน้องแก้วเพิ่นแล้วทางบ่าวถาก็สิพาพี่พาน้องเข้าไปหาทางอ้ายสร้างเพิ่นเลยโอ้อา อ่าแต่สำบายดีเด้อไอ้แก้วเด้อ
โอ้ยสบายดี
เอาไปยังหัวจังไข่นะ
โอ้ยว่าจะเอามาให้น้องแก้วปลูกในหัวโพนนะ
โอ้ในเรื่องนี้เนาะนี่ป้าตั้งงามมาดีนี่
เลย มาปลูกปลูกแจนี่กับหนวนั่นก็พอกินแล้ว
แม่นแม่นปานน่ะสิใส่ไว้ใส่ต้มไก่ต้มหยังน้อยแก้วเนาะ
เลย ว่าสมมุติว่าตัวเฮามาก็พอได้หักคนสิไข่ต้มต้มใส่ต้มไก่
โดยแม่นแม่น <laughs> อ่างามดีหัวจังไข่กะเอามาแต่ใส่แก้วนี่
<laughs> เพื่อนบ่หมาน
ขึ้นมามาโอ้โดยโดยมื้อนี้อันเฮ็ดเวียกสิเฮ็ดหยังแหน่ไอ้แก้วมื้อนี้
จ้ะมีแต่ทาสีแหละ
อืมโดย
สีมาแล้วบ่
สี
โดย
ยังอยู่ไอ้แก้วเอ้ย
แหมว่าอยู่รอท่าทาสี
ยันลืมบ่จักไอ้แก้ว
จังว่าแล้ว
โดยโดยเดี๋ยวถามเบิ่งสาวมุกก่อนเนาะ
โดย
ว่าเพิ่นปะไว้ไสตึมออกมาได้กลับมือเอาอีกแล้วซะ
โดยรอรอถ่าทาสี
สิ แม่นอ๋อค่าหันแล้วเบิดแล้ว
โดยแล้วกอกแล้วก่อนสีแล้วมาแล้วบ่ตัว
โอ้โหโดยโดยโดยไปซะไอ้แก้วไปไปเข้าไปในบัดนี้ทางเราได้ซื้อหรือว่ากับข้าวกับน้ำหรือว่ามาเลี้ยงไอ้สร้างเฮามื้อนี้เป็นปลานิลสามโตวแล้วก็สิเฮ็ดพันข้าวปุ้นหรือว่าห่อห่อเมี่ยงภาษาไทยเราฮ้องเพิ่นว่าห่อเมี่ยงบ่อันในถั่วดอกถั่วดินเป็นผักเป็นหญ้าเป็นปลาเนาะว่าครบชุดมื้อนี้จัดหนักจัดเต็มให้ไอ้สร้างแล้วก็เป็นกระปกข้าวปุ้นบ่โอ้สลองหรือว่าเฮือนใกล้สิแล้วแล้วครบชุดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจัดให้ไอ้สร้างเฮาอ่
ไป
เอาคำแพงเดิน
าเด้อ สำบายดีเด้อบ่ต้องมีโดยสบายดีน้องแก้วอ่าไปทางไหนส่งก็ลายเสือก็ลายถุงก็ลายโอ้ย
โดยสบายดี
มีแต่แนวลายเนาะอันนี้ เกิดกับบ่ใส่ อืมเด้อ เสียงดังนิดหน่อยหนึง
ไปปลูกไว้นะ นี่ลายนี่ไปปลูกไว้อะ
เอาไปปลูกอีละ เอาหัวใจไฟไปปลูกเนาะ บอนหนึ่งอันขาวหนึ่งน้ำ อ่าตัวแห้งไหมล่ะ
ข่าวเนาะ
ยังมวยแห้งคักก็จะไปจะพาข่าวไปเหยียบมันน่ะยังมัน
เสียงมันปวดเกิบ
อืม
ใช้เกิบเข้าเลยแหละพี่
นี่
ยังเปื้อน
ปัญญามันเปื้อนนะเนาะ
บายแล้วดิ
ไป
เอาน้องแก้วเอาไปปลูกไว้เด้ออีละปลูก
ปลูกคนน้ำได้มันจะติด
ไปปลูกไว้ที่
เมนเมนเอาไป
ไว้ลูก
ยามนี่
ไปปลูกไว้ไป
ปลูก พดน้ำไว้
ไม่เสียบ
คือเอาไปแช่น้ำไว้แล้วก็ปลูกพดน้ำ ไว้เวลาเจ้า ผู้ว่าเอาไก่เอาหยังมาให้ต้มเพราะได้โอ้โหจังไข่เด้อยู่หั่นน่ะไข่แน่ไดเนาะ <laughs> เอาไปปลูกมันหลายก็ขายเนาะ
แล้ว
อืมคักแล้วคักแล้ววันนี้เนาะ
เก็บเรื่องแล้ว
ฮะ
พวกว่านอนผมยังอะไร
คักแล้วไอ้ นี่ก็เฮ็ดประตูอัดเนาะจะมาเขา
พวกนอนงาม
เบิ่งหาเขาไปเบิ่งข้างในก่อน เด้อ นี่ดิ เนาะ อันนี้ตัดไว้มันนี่ อื
ตัดลงเลยเลย
มเลยเลย คักๆเนาะ อ่าเอาผ่าตัดกับข้าวเชียวเนาะเนาะ โอ้
แม่นคนเราดิ
อ๋อ
กวางเลย
<laughs> ก็ลองจุดก่อน
จริงๆให้จริงไว้ไว้ล่นจริง
ฮะ
จริงไว้คือกวางเดียวคือสื่อจัด
บาทเดียวเลยบ่
เรียบร้อยเนาะ นางผู้สีรุ่นตะจี้มาแล้ว เรียบร้อยอ่าเตอ คักปัญญา
น้ำกิโล
ผู้ป้าเตอ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลังจาก มุงหัวบันไดเสร็จที่เรียบร้อยงามปัญญา ครบสุดบ้านน้องแก้วอ่าคักแล้วคักแล้ววันนี้ ถือว่าได้เรื่องแล้วเนาะซำนี้กะ ถือว่าโอเคซำนี้ป้าเตอ คักคักคัก
ผมว่าปลูก
เอาเอาจังไข่มาตำเงี้ยข่าวบ่
สลองเพื่อนใหม่
สลองขึ้นใหม่อ๋อเอาหัวจังไข่นี่
เพื่อนนี่แหละเลยได้น้องแก้วเจ้าสิฉลองยังให้พ่อสร้างกินบัดนี้
โอ้ ยเนาะ
ฮะ
ได้เบิดเลย
หัวจังไข่
เอาคนไทยนะ
กับตำบักหุ่ง
<laughs>
ตายจะว่าถามพ่อสร้างพ่อสร้างเป็นกระเพาะหรือยังกระเพาะกินบ่ได้เด้อ
เนาะ อย่างนี้สไฟอย่างนี้สามุกวันนี้เนาะ
ตำด้วยพอแล้วพอแล้วนะ
อ่ามีหยังเด้สมุก
ยังอะนะ
ให้น้องแก้วเพิ่นเนาะ
ผักสลัด ผักสลัด
ผักสลัด เอาไปเอาไปอีหล่ะเบิ่งอยู่
สีสลองให้เจ้าอ่าแล้วเฮือนแหละสิพันปลาเลี้ยงสร้างเนาะอ่าพอเจ้าสิเลี้ยงตามหงแหละไอ้สร้างเพิ่นกระเพาะเพิ่นบ่ฮับอ่า <laughs> ก็เลยเปลี่ยน
เพิ่นว่าเมื่อยกินแล้วสมุกเอ้ย
<laughs> ก็ตั้งแต่นั้นสโลดเนาะ
ตำแม่ ตำบักหุ่งกับอันนั้นน่ะเพิ่นว่า
อ่า อ่าพิเศษกว่าหันก็คือรับตาอีก รับตาอีกเออย่างมาย่างมาตรงมาเลยตรงมาเลย ตรงมาเลย ตรงมามือตาน้อยตาบอด
ระวังโคไม้ได้
มืดไอ้เจ้า ไอ้เจ้ามืดตาเนาะเอาปิดตาพาเด้อพาเด้อยืนยืน
อ่าอย่างมาอย่างมา
เดี๋ยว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 อย่าพาเด้ออย่านำหนึ่งถึงสามเลยหนึ่งสอง
สามเอ้
เออ
ย
อีหยังกะว่าอีหยังอ่ะนะ
ยืน
สีทาเฮือน
พี่ช้างสีทาเฮือนบ่ได้แม่นได้มัน
สีทาไม้
แม่นบ่สิทาไม้เจ้าเบิ่ง
แม่นอยู่ว่าสีทาใหม่ไหนน่ะเบิ่งคักดู
บ่แม่นแนวกินบ่ขนมมีหยังกะจักอีหล่ะ
บ่แม่นขนมปิดไปยะปัดกันคนละปิดได้เลยน่ะ
เนาะ สามคนสามปิด
แม่นว่าขนมปิดนะ ฮะ
จัก
บ่จ้า
<laughs>
แล้วเป็นหูยังไงเบิ่งดูอ่านดูอ่านดูอ่านว่ายังไง
ขนมช็อกโกแลตปะจ๊ะ
อ่านว่ายังอ่านดู อ่านเป็นบ่บัดมหนึ่ง ตัวนี้ตัวนี้ภาษาไทยอ่านเป็นบ่ นั่นบ่เป็น
อ่าบ่เป็นบัดนี้ อ้าวไปโรงเรียนไปซื่อซะนี่
นี่นี่ สีย้อมไม้ T O A อิหยังวะอันนี้ก็อ่านบ่เป็นกัน อู้อิหยัง
<laughs> แค่สมมุติว่า
ทนสองเท่าอ่ะสันเนาะแห้งเร็วห้าเท่าอ่ะสันอ้าโตสีย้อมไม้เออไปตามความฝันพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะอ้าโตได้สีย้อมไม้คนละกระป๋อง
ผู้ผู้นี้ก็อยู่ได้บ่
ได้
ได้
ได้เอ็นนะ
<laughs> คักกว่าเก่าเนาะ
ดีใจบ่ทั้งสามบ่ล่ะ
ดีใจแฮง
ดีใจเนาะ เฮงสำใด
แฮงที่สุดเลยฮอดร้อยฮอดพันเลย
พอร้อยพัน
เอาฮอดร้อยแล้วก็ยังฮอดพันอีก
อ้า
พอถึกเนาะอ๋อ
ร้อยคูณพันไปเลยเด้อบ่ทาของมึงครั้งเดียว
โดยโดย
อ้าคือสิดีใจแฮงเด้
อ๋อยเนาะน้องแก้วเพื่อคำคือน้องแก้ว ไปหาเกี่ยวข้าวนี้ อ้ายว่า ประมาณห้าหกปียังสิได้บ่เนาะสมมุติ
บ่ฮอด
บ่
หือแบบบ่ได้เลยนะ
บ่ได้เนาะ
บ่ได้เลย
นอกจากใหญ่ไปหาเงินอยู่ไทย
นอกจากใหญ่ไปหาเงิน
มาสาปักหลามายืนเรียนกันมาขอบบุญขอบคุณทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นมาปักหลามา อ่า มาซ้ายมานบมือลูก
มาพี่ปักละ
เออ อ่ะ ก็ให้ทางอีหลาขอบบุญขอบคุณเป็นสีนี่กะทางหนุ่มหมอเด้ออีหลาเด้อเนาะโดยแล้วก็ไปพวกกับข้าวกับน้ำกะเงินเรือ จากที่ว่าอ่า หลายๆบ่อนร่วมกันให้เนาะบ่ทา
แม่น
อ่าผู้เล็กๆผู้น้อยไล่แล้วก็พอดีซื้อเป็นพวกพันธุ์ปลาอ่ามาให้อ้ายช่างเพิ่นถือว่าเลี้ยงส่งฉลองเรือนเจ้าเนาะอ่าแต่ปิดจ็อบนี่น่าจะเป็นมื้ออื่นเพราะมื้อนี้ลืมสายไฟเนาะ
แม่นแต่ว่าทาสีสมุกเอ้ย
ทาสีเนาะมื้อนี้เนาะ
ก็แม่นก็ยังบ่ปิดจ็อบคักหรอก
<laughs> ยังยังเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ก็ยัง ดำเนินการไปอีก
ไปบัดนี้เดี๋ยวให้ทางน้องแก้วอ่าขอบุญขอบคุณอ่าภาคส่วนของสีเนาะอีหล่ะเนาะเป็นทางลุงหมอโดย
ขอบใจลุงหมอเด้อที่ซื้อสีมาให้ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งเพิ่นเฮ็ดขอให้เพิ่นเดินทางปลอดภัยไปไสขอให้เพิ่นเฮ็ดงานก็ขอให้ได้แต่เงินได้แต่คำหลั่งมาหลั่งมาขอให้เพิ่นเบิ่งแยงลูกหลานตลอดไปเพิ่นคันเพิ่นคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อ
สาธุเนาะ
มาผู้นี้มัน
อ๋อขอบขอบใจก็ได้บักหล่ะเออ
ขอบใจเพิ่นมากละขอบ
ใจเด้อที่ว่าเอ็นดูลูกหลานที่ช่วยเหลือลูกหลานว่าสิเว้าเป็นบ่
บ่เป็น
เอ้าฝึกเว้าได้บ่เป็นบ่ได้ได้บ่เป็นเอ้ยเอาสีเมื่อคืนได้เบิ่งสิว่าสอนสิสอนให้มา
มามาบักละมาพี่ไว้ มามาเว้านำกันไว้เว้าพร้อมกันไว้
อ่าหลานขอบใจหลายๆเด้อ
ลายขอบใจหลายๆเด้อ
ผู้ใหญ่ทุกๆภาคส่วน
ผู้ใหญ่ดีที่ภาคส่วน
ที่ให้การช่วยเหลือเข้ามาสร้างเรือนให้ลูกให้หลาน
ในการช่วยเหลือสร้างมาในเรือนให้ลูกให้หลาน
เอออ่ะขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง
ขอให้มันอยู่ดีมีแรง
อ่าร่ำรวยตลอดไปเด้อ
ร่ำรวยตลอดไปเด้อุ
สาธ เอ
สาธุ
อฝึกไว้เด้อฝึกไว้เด้อค้างยั่วๆไปซื่อๆอันนี้ <laughs> เอ้าบาดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ถือว่าขอบใจเบิดอ่าผู้ใหญ่เบิดสุผู้สุคนเลยเนาะ
โดย
เดี๋ยวอ่าบ่แม่นถ่ายคลิปเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่าถือว่าสิรวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างเนาะอ่าสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยทางสามมุกดาก็สิมาแจ้งว่าเรือนหลังนี้มีผู้ใหญ่ทางส่วนใดสมทบมาเท่าใดเท่านั้นเท่านี้เนาะแล้วก็มีผู้ใหญ่จักคนที่ให้การช่วยเหลือเข้ามาทางสามมุกดาก็สิแจ้งในคลิปอีกทีหนึงแต่ว่าทางนี้ก็มีแต่ว่าเว้าผู้ใหญ่รวบรวมกันไปก่อนเนาะเพราะว่าอ่ายังสิยืนยาวไปอยู่เนาะบ่ท่า
โดย แม่นแม่นก็ยังบ่เสร็จสิ้น
<laughs> เพราะว่า ยังบ่เสร็จสิ้นเจ้าก็ตื่นเต้นนำน้องๆเนาะบ่ <laughs> เอ
อ่าเสร็จเสร็จสิ้นเนาะ ยังบ่เสร็จสิ้น
ว่าจนบ่ถูก
อ
โดยเว้าจนบ่ถึกเนาะ
เออดีใจแฮงบ่โอ้ว่าอยากได้สีทาเฮือนว่าซั่น
แม่น
มาเดี๋ยวได้อีดีแล้วบ่ท่า
แม่นแม่น
ความฝันเป็นจริง
ว้า ความฝันเป็นจริงได้บ่บัดนี้
เลย
ว่าโอ้ยเนาะสมกแต่กี้
อ่าดีแล้วดีแล้ว
พาน้องหอบทั้งนั้นทั้งนี้เนาะ
เลย
บัดนี้เอา
เจนี่เจนั่นเจนี่
นี่แบบ แน่มึงเล่นเด้อดาว
เนาะ <laughs> ตะกี้เจ้าได้หลายก็หลานเนี่ยเบิ่งแต่เห็นแต่ดาว
ตะกี้นะ
เลย
เวลานอนเทิงเฮือนน่ะนาย
เลย
สังกะสีซอดบ่
โทษ
ซอด
ลุยลุย
แนมเห็นฮอดดาว
ลุย
บัดนี้ได้ซะ
เว้น
บ่เห็น
บ่เห็น
เจ้าขึ้นไปนอนบ่รู้บ่ว่าบ่เห็น
ขึ้นนอนใช้เมื่อคืนนี่ล่ะ
นอนหลิ้นอยู่พี่เลิกอะไรก็ไปนอนอยู่พี่
เออยังยังอย่าพาอย่าพา
อืม
มันบ่มีไผมันเลย
ยังบ่ทันขึ้นเฮือนใหม่อย่าอย่าพาขึ้นแน่เออใจฮ้อนหลายเนาะอ่าโอเคโอเคบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะได้ของใหม่แล้วก็เฮ็ดกับข้าวให้สร้างมื้อนี้เนาะเป็นแม่ครัวเด้อมื้อนี้เด้อเอ
โด
เลย
อย่าพากันไปไสเด้อ
อ บ่ให้ไปไสทั้งสิ้นบ่ให้ไปลิ้นไปเที่ยวเนาะมีแต่ว่าพากันนั่นแน่เลยเฮ็ดกับข้าวกับน้ำหยังแล้วก็น้องๆถ้าสมมุติว่างก็พากันเก็บไม้เก็บตอกแล้วลูกเด้อกองไว้ทอนไว้แล้วก็ฮุบไปไว้เจเฮือนอ่าให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ
เลย เลย เลย
อ่าไปปีนเฮ็ดหยังนะลูกก็ไปเฮ็ดเดี๋ยวตกลงหาไปเจ็บอีก เอออ่าโอเคโอเค เบิ่งเบิ่ง
อ่าผู้เอาไปเลยพ่อแม่พี่น้องกันดู
อืมถือไปบักหน่าถือไป
เอาไปเอาไปคนน่ะเนาะผู้
ป้าไปเบิดสองเบิดสามเลย
ผู้
อืมอันนี้ได้ภาษาเขาก็ถือไปบ่ตัวนี้ถือไปแม่เจ้านะ
อ่าคอยถือกระปุ่นเนาะ
เออ ตัวนี้ขอถือบ่ได้ตัวนี้เนาะเดี๋ยวให้ทางน้องๆเพิ่นมาเอาอีกคนนึงพี่น้องเลยเอาขึ้นไปเถอะเลยลูก
อืม
เออ ขึ้นไปเถอะเลยเออ
อืม ผู้เอาขึ้นไปเทิงผู้
เออขึ้นไป ได้บ่
อืม ถือเอาพวกนั้นก่อนก็ได้นะ
อ่าถือได้บ่ เออเอาออกแล้วเออ
เออ
ถือไปบัด โอเค เออ
ว่าปลาไหล
ปลา สามตัว
ระวัง
ยังสดๆอยู่ได้ค่ะ
ตึกมาแต่หนองนะ
เออปลาตาเอาขึ้นจากน้องแล้วเนาะ
<laughs> มาแต่อันอัน
น้องเซโน่อะ
น้องซิโน
ของน้องชีโน่
เออ
มาแต่กะละมังเนาะ มาแต่กระซ้ำ ว่าเตรียมหรือว่า
แข็งเนาะ
เตรียมผสมสีไว้บัดนี้
แม่น
อืมเอาผ้าได้มาอันงัดเนาะ ไอ้นอนใช่ไอ้คืนนี้ นอนนี่บ่
นอนเฮือนบ่าวหมาน
โอ้เอาไผนอนอยู่นี่จ้ะ
บ่มีไผ
ไอ้ไอ้แปะเอาเลยจ้ะ
โอ้สีลองเลยบ่นะไอ้
แต่บ่จักว่าเพิ่นมันนอนอยู่ไส
อ้าลองเลยบ่นะ
อืม
ดู
แสดงว่าไอ้สร้างกับสีอื่นกับสีใหม่เด้
เนาะ
เนาะอ๋อ
โอ้ยโน
ว่ามื้อเดียวว่าสิแล้วหรือบ่แล้ว น่าจะ
แล้ว นอนเนาะทาสี
หมดแล้วก็ค่อยไปเรื่อยๆเนาะสมุก
เนี่ยทาสีต้องใจเย็นๆได้ทาสีเนาะ
อืม
อืม
เอามันงามเนาะ
เดี๋ยว สีนี่
สามป่องมาสิพ่อหรือบ่บ่พอเนาะก็ไปรุ่นน้ำกัน
จักสีมันสิออกมาไปไหนได้พ่อแม่พี่น้องเนาะแต่เบิ่งน้ำไม้น่ะงามเนาะ
อืม ถ้าเราเบิ่งน้ำหูมันน่ะงาม
เดี๋ยวแต่ว่าเฮาเบิ่งภาพจริงมันสิงามหรือบ่
ตัวนอกตัวนอก ตัวนอก
เงินนอกอ้าย
ขอบนอกขอบนอก
นี่บ่
เออเออ
เอา เอา
อืมดีอ่ะ
โอ้ยเสียวเลย
เอ้าถึกมือจะ
บ่ได้
บ่ได้ ระวังมือเด้อ
นี่นี่เนาะ ตัวนี้ผสมผสมกัน
ผักแค่
เบิ่งมาเสกเบิ่งว่า
จะจะลองปีนของมันดูป่ะ
มีไผมีคนขับมานอนในรถสมุกเอ้ยนี่
แม่นบ่
นะ
ใช่ปีนบังดูปีนบังดู
ชื่อเนาะ ไผมานอนอ้ายบ่
ปีนดูหาประตูนะ
อ๋อ อยู่เนาะอ๋อ
งามเลยเนาะ
นี่ว่าเรียบร้อย อ๋อคักปันยัง
เอาลองคนเนาะ
อ้าวสมุก
เข้ามากับบริทึกปานใดได้พ่อแม่พี่น้องเนาะ
แมนแมน
มันจะรอเวลา
ตัว
ไป
ออกไปก่อนเนาะมันนี่
ถ้าเดียวกันแล้ว
สุดอืม
ของน้องแก้วของนางเอกเฮา
มาเบิ่งสีก่อน
ไม่ออกแล้ว
อ๋อสีหน่อยเนาะ มันเสื่อมอยู่เนาะอันนี้ อืมต่อ
ฮะจะเอาหนึ่งห้องปะเอาแป้งไหม
ฮะ
อ้างามได้นั่น
เอาสีก็กักกัก
เนาะแจ่มเลย
บ่ อยู่
อืม เออผสมแบบนี้เลยเนาะเนาะ มีไหมเขาลดไหมบัดนี้
คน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 
เอาไหมบ่เขาลดมัน
ถ้ากูไปเอานั่นแน่
คลนคลนคลนเข้ากันเนาะมัน
มัน
อ่าต่อ เดี๋ยวมันเติม
ชีคือชิงาม
ชิมดู
ช็อกโกแลตจ้า
ไอ้คู่ว่าเหนียวบ่เหนียวว่าสิอ้ายบ่สิบ่มันนี่
แมน
อ๋อถ้ามันเหนียวแล้วเราทาแล้วมัน
ถ้าเราบ่ใส่เทนเนอร์นะมันสิเหนียว
มันสิเข้มข้นเนาะเพิ่นว่าเนาะ
ใส่อีกทีนึงนะ นี่ยกบึงมันแตะใส่นี่
ถ้ามันได้เรื่องบ่เนาะ
นี่
คำมันสีคำมันทาคักแหละบ่ทาสิซื้อมือทา อยากได้มือทาเฮือนข่อยเนาะ
ทาใช้บ่ทา เห็นใจใช่เห็นใจ
บัตรข่อยมีพุ่นนะ
เที่ยงหน้าเที่ยงหน้า
<laughs> ว่าความฝันเนาะอนาคต
เพื่อนหอกับข่อยว่า
อิหยังวะ
พอ
อิหยัง นั่น
น้ำหวานลูกเอ้ย
อืมบ่มี
บ่แม่นบ่
บ่แม่น
สวยหน่อย
จุ่ม
ลองเลย
จุ่มเบิ่งเนาะมัน ทาเบิ่งบ่มันเนี่ย
อันนั้นก็ท่าบ่
ทาไปเลย ลองทางนี้ก่อนก็ได้นี่
ลองเท่านี้ก่อนก็ได้เนาะนี่ ลองเอาลองทดสอบเบิ่งหน่อยหนึ่งเนาะ
เอาเอาพาตู้มา โอ้ ตัว งามแท้นี่บ่ทา
ไม่มันยังใหม่หน่อยเนาะทาให้เข้าคักบัดนี้
โอ้
ไอ้นี่มันบาง
งามแท้นี่บ่
ถ้าถ้าไม่แป้นหนึ่งชะเนาะเอาตัวหนึ่ง ยังอยากอันนั้นอยู่บ่
ยังบาง จูใช้
แล้วมันจะคอยซึมเงาเรื่อยๆหรอกเนาะ
สามปองนี่พออยู่แล้วเนาะ โอ้งามงามไอ้แก้ว คักปัญญังบัดนี้
หาได้เป็นเดียวยังบ่ได้
ลองเบิ่งเนาะ
อ้าวตัวแจ่มเลยสีอ่ะ
ทำได้จ้ะ
หาแล้ว
อืม
หาดิก่อน ปรุงก่อน
นะ
หาชิม
เอาละ ใส่ใส่ดิน
ชี้ปืนไหมดูอันนี้เขาเอาไปเลย มันจะไปผุน มันจะไปทาผุน
อืมแจ่มเลย งามงาม
ผักเนาะ อันนี้ก็แทบเช็ดประตูเนาะประตูขันไว้ ยันมายังยังขึ้นมา
ปรุงไหม
อ่าตะ
แจ่มเลย
เข้ากันคักเนาะ งามมอยแก้ว
งามได้สีเนาะ อองตองเนาะ
หรือว่าคัก อ่าตะ
ไอ้บุหลังเยี่ย
ว้าบ่าวทา สุดยอดเลยสี
นี่เนาะ
ตัวไหนคุณบอกว่าตุ๊กแก
ใจห้อนบ่ได้ทาสีมันบ่อยากเข้าไว้อีรอแต่ว่า
อืม
ดูตัวไหนได้
ไม่ว่าสามปองกาพอบ่เนี่ย
พอพอจะมากิน
พอพ่อเกือบไปแล้วเนาะ พอทางในเราบ่ได้ทา
ทาทาไปเบิ่งเนาะ
ทาแต่ทางหลัง
ดิดิ
ยัง
เอาพอใหญ่มาดู อันหนึ่งอ่ะ
เอาเป็นใช่ลูกกิ้งได้ไหมลูกกิ้งกิ้งเอา
โอ้ยบ่ได้แล้ว
ไม่ได้ลูกกิ้งเนาะมันเป็นต้องปูตอนนั้นเนาะ
บ่ ว่าบ่ บ่ทานี่ก็ได้เนาะไม่ใส่ลูกกิ้งบ่แม่นเฮ็ดดินสิใส่ลูกกิ้ง เบิดเบิดและสีข่อย
มาแม่
เอา
เฮ็ดอันนี้เราต้องใส่แป้งแล้วก็ทาไปให้ละเอียดแล้วก็ใจเย็นๆเบาเท้าเลย
อ่างามคักเนาะ แดงอมเติมอยู่อั่น อืมงามๆเนาะ
สวยมาก
ไม่ดิ น้ำติ๊กเลย
หรือว่าอ้ายเพิ่นทาละเอียดเนาะหรือว่าคัก
คักอยู่ งามสีเนาะ
โอ้สามสาม
กินเหล้าหลาย
อืมเนาะ
นะเราเก่งเนาะ
โอเคเนาะเอา
ตามหัว
โอเค เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ ทาเลยว่าคร่าวๆให้เบิ่งก่อนถือว่างามอีหลีป้าอองตองอยู่ ทดทดสอบสีมือ
ทดสอบสี <laughs>
ทั้งสีทั้งอันคนทาบ่ได้สมุก <laughs> ถือว่าคักๆเนาะอ่าโอเค ทางบ่าวทาก็สิได้ขอตัวจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนเนาะบัดนี้ ทางบ่าวทามาผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องเด้อทางนี้บ่าวทาก็สิได้กลับคำว่าสบายดีสบายดี